ยุคนี้อะไรต่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับจากการขับเคลื่อนของเทคโนโลยีธุรกิจโทรคมนาคมก็เช่นเดียวกันวันนี้เรามาคุยกันเรื่องภูมิทัศน์ของธุรกิจโทรคมนาคมในโลกยุคใหม่เป็นอย่างไรธุรกิจไทยต้องปรับอะไรบ้างมุมมองวันนี้น่าสนใจทีเดียวไปติดตามกับคุณทวีรัตน์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามค่ะเรื่องของธุรกิจโทรคมนาคมหลายคนพูดถึงคำว่าโทรคมนาคมคือการพูดคุยกันสื่อสารนะคะการสื่อสารในธุรกิจดั้งเดิมที่เรารู้จักกันก็จะมีผู้ให้บริการผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือมากมายอ่ะเขาบอกว่านั่นคือธุรกิจโทรคมนาคมถูกต้องแต่ในรูปแบบใหม่ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับการเปิดธุรกิจโทรคมนาคมใหม่โอกาสไทยบนเวทีโลกนะคะปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไปดิจิทัลคำว่าดิจิทัลเปลี่ยนพฤติกรรมของเราคุณผู้ชมทุกวันนี้เนี่ยโทรศัพท์คุยกับเพื่อนโทรจริงๆหรือเปล่าใช้การโทรผ่านผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือหรือโทรผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ Facebook ไลน์ นะฮะหลายคนบอกอืมจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ฉันก็อาจจะใช้วิธีในการโทรผ่านพวกแอปต่างๆมากกว่าการโทรในชีวิตประจำวันก็เป็นได้ตอนนี้โครงสร้างธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปค่ะแหล่งรายได้ของโครงสร้างธุรกิจก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันแต่สิ่งสำคัญที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามก็คือแล้วเม็ดเงินที่เราจ่ายจ่ายไปเนี่ยมันมาหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเราหรือเปล่าหรือมันถูกผ่องถ่ายออกไปต่างประเทศดังนั้นไปดูกราฟิกแรกกันหน่อยนะคะ พาคุณผู้ชมไปรู้จักค่ะกับโทรคโทรคมนาคมใหม่เขานิยามคำนี้ว่า NewTelcoMarket นะคะเป็นการเก็บข้อมูลเอาเฉพาะเรื่องของการโทรหากันก่อนจริงๆมันรวมตั้งแต่หมวดของให้บริการคอนเทนต์การโทรศัพท์คุยกันการส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะแต่อันนี้เขาเก็บข้อมูลมาค่ะว่าตลาดโทรคมนาคมใหม่ NewTelcoMarket Thailand's Mobile Market Share ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือการใช้โทรศัพท์คุยนะนับรายนาทีปรากฏว่าผู้เล่นดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ True นะคะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะคะจากการเก็บข้อมูล คนไทยใช้บริการในการโทรผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปเหล่านี้ถูกจัดอยู่ในหมวดโทรคมนาคมใหม่แล้วนะคะเพราะว่าเขาทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้กลายเป็นว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Market Share ตรงนี้เป็นของ ไลน์ คนเปลี่ยนพฤติกรรมโทรศัพท์ผ่าน ไลน์ กันแทนนะคะเพราะว่าฟรีไม่มีค่าบริการแต่ขณะเดียวกันค่ะอันดับสอง Market Share เป็นของ เอ ไอ เอส นะคะก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในผู้ให้บริการเครือข่ายตรงนี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย True สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี แท็ก หลังจากนั้นก็แบ่งแชร์กันไปค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตรงนี้เป็นข้อมูลนะคะที่เขาเก็บมาแสดงว่าพฤติกรรมของคนไทยเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อันดับสี่ที่เราเห็นอันดับห้าเนี่ยเป็นของทาง เอ็น ที นะคะก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะก็เป็นการรวมตัวกันของกสทโทรคมนาคมหรือ แคท กับบริษัท ที โอ ที เฉพาะห้าอันดับแรกเนี่ยครองส่วนแบ่งการตลาดไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของแอปพลิเคชันสื่อสารต่างๆหลายคนบอกเออก็ฉันก็ใช้บริการนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นทั้งของเอ่อ Messenger นะคะจาก Facebook FaceTime WhatsApp หรือ Google Meet ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสำหรับตลาดโทรคมนาคมเนี่ยตอนนี้หลายคนบอกแอปเหล่านี้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราค่ะมันเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นและมันก็ลุกไปทั่วโลกแต่สิ่งสำคัญคือมันคือสมรภูมิใหม่เพราะอะไรรายได้จากการแข่งขันที่เราจ่ายจ่ายไปเนี่ยมันถูกส่งไปยังต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะคะหลายคนถามว่าเราก็ต้องการเม็ดเงินมาหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้พอเม็ดเงินมันส่งไปต่างประเทศแล้วยังไงล่ะทำไมต้องมีอะไรมาดูแลจัดการหรือเปล่ากฎหมายยังไม่เพียงพอที่จะมาช่วยดูแลจัดการในส่วนนี้นะคะเอาไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ทีนี้ในบรรดาผู้เล่นที่ให้บริการใน NewTelcoMarket หรือ ธุรกิจโทรโทรคมนาคมเหล่านี้เราเรียกเขาว่า โอ ที ที นะคะผู้ให้บริการเหล่านี้หรือเรียกว่า Over the Top ก็คือธุรกิจให้บริการผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจข้ามชาติที่เราเมื่อกี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะคะ Facebook นะคะที่เขามี Messenger หรือแม้กระทั่งทางด้านของ Google นะคะ Netflix ก็ใช้ให้บริการคอนเทนต์รวมถึง ไลน์ ก็จะเป็นธุรกิจข้ามชาติที่เข้ามาให้บริการในบ้านเรานะคะและผลที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นอย่างไรกันบ้างไล่เรียงกันไปตรงนี้ตั้งแต่หนึ่งค่ะ ถ้าไปเก็บภาษีนิติบุคคลเรายังเก็บกับเขาไม่ได้นะคะอันนี้เป็นคือเขาข้ามมาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยกฎหมายยังรองรับไม่ถึงแต่สิ่งที่ทำได้เนี่ยนะคะตอนนี้เราสามารถเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเขาได้ในส่วนนี้อันนี้ก็พอจะเก็บได้อยู่เหมือนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเก็บภาษีเขาไม่ได้ทุกตัวค่ะพอไม่ได้ทุกตัวกลายเป็นว่าการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยเมื่อเทียบกับผู้ประกอบการต่างประเทศตรงนี้เนี่ย ดูเหมือนคนไทยจะเสียเปรียบเพราะเขาเนี่ยมีต้นทุนที่ถูกกว่าบ้านเราเพราะเราเก็บภาษีได้เนี่ยนะแค่บางตัวเท่านั้นเองนะคะก็คือไทยเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์จากแพลตฟอร์มผู้ให้บริการต่างประเทศอันนี้เป็นกลไกภาษีเดียวเลยที่เราเก็บเขาได้อย่างที่บอกกันไปภาษีนิติบุคคลยังไม่สามารถจัดเก็บได้ต้นทุนแตกต่างกันไปนะคะทีนี้เนี่ยเราดูกันต่อค่ะเม็ดเงินที่จ่ายไปถูกผ่องถ่ายไปต่างประเทศมันก็เลยกระทบกับภาคธุรกิจของไทยและที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือแล้วเนื้อหาล่ะเราก็ควบคุมเขาได้ค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวนะคะทุกบริการที่ผู้เล่น โอ ที ที ให้บริการเนี่ยมันต้องใช้ข้อมูลค่อนข้างที่จะมหาศาลมีการประมวลข้อมูลค่ะเราโทรคุยกันดูคอนเทนต์ในโลกออนไลน์มันต้องมีข้อมูลมหาศาลดังนั้นมันจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตมากนะคะซึ่ง ผู้ให้บริการ โอ ที ที เหล่านี้ก็ต้องมาใช้บริการบนเครือข่ายผู้ให้บริการในประเทศไทยต่ออีกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ให้บริการเครือข่ายในบ้านเราก็ต้องขยายช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มากขึ้น แต่รายได้ส่วนใหญ่ก็ข้ามไปที่กลุ่มของ โอ ที ที ตรงนี้เนี่ยนะคะ เกิดความเสียเปรียบได้เปรียบกันเกิดขึ้นนะคะอ่ะตรงนี้ก็เลยทำให้โครงสร้างของธุรกิจ NewTelcoMarket มันเปลี่ยนแปลงไป แหล่งรายได้โครงสร้างรายได้ถูกผ่องถ่ายไปกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะถามว่าแล้วยังไงล่ะ ไทยเนี่ยตอนนี้เราขาดดุลดิจิทัลนะคะแม้ว่าเมื่อกี้บอกเราจัดเก็บภาษีตัวภาษีมูลค่าเพิ่มเขาได้เป็นภาษีเดียวที่เราเก็บได้เนี่ยนะคะถ้าไปดูแล้วเนี่ยห้าเดือนที่ผ่านมาเราเริ่มจัดเก็บภาษีสำหรับผู้ให้บริการต่างประเทศที่เป็นพวกบริการอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่ข้ามชาติมาเนี่ยเขาเราเริ่มเก็บมาตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนับจนถึงมกราคมห้าเดือนผ่านไปเราตั้งว่าภาษีตัวนี้เราเรียกมันว่าภาษี e-service เคยเล่าให้ผู้ชมฟังไปแล้วนะคะตัว e-service ตรงนี้ภาษี e-service ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนแรกตั้งเป้าว่าเราจะจัดเก็บได้เนี่ยสักประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทด้วยกันแต่ปรากฏว่าเฉพาะห้าเดือนเนี่ยมันทะลุไปแล้ว สามพัน ล้านบาทแสดงว่าคนหันมาใช้บริการเหล่านี้เยอะขึ้นนะคะสำหรับแพลตฟอร์มต่างประเทศที่เขามาให้บริการในบ้านเราทะลุเป้าไปแล้วดังนั้นปีนี้มองใหม่ ภาษี e-service เนี่ยคงไม่เห็นแค่ สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทละน่าจะเห็นสักประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี่เฉพาะภาษี e-service ที่จัดเก็บได้หลายคนบอกโอ้ก็ดีนะมันทะลุเป้าแต่อย่าลืมค่ะแล้วเม็ดเงินจริงๆที่เราจ่ายออกไปยังต่างประเทศเป็นยังไงบ้างนะคะปรากฏว่า คนไทยเนี่ยจ่ายเงินให้กับผู้บริการข้ามชาติหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายเอาเฉพาะที่เขามาจดทะเบียนกับสรรพากรด้วยนะคะยังมีเจ้าอื่นที่เขาไม่ได้มาจดทะเบียนอีกเอาเฉพาะที่มาจดทะเบียนกับสรรพากรเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายเม็ดเงินที่พอจะนับได้ที่จ่ายออกไปอีก สี่หมื่น ล้านบาท เม็ดเงินมหาศาลที่ถูกผ่องไปต่างประเทศขณะที่ผู้เล่นในบ้านเราผู้ให้บริการเครือข่ายที่กลุ่ม โอ ที ที มาใช้บริการอีกทอดนึงเนี่ยนะผู้ให้บริการในบ้านเรา ไม่แทบไม่ได้เม็ดเงินอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะอ่ะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ประเด็นสำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลมาจากทางกรมสรรพากรด้วยว่ากฎหมายในการเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลของแพลตฟอร์มต่างประเทศอยู่ในขั้นตอนของการศึกษายังไม่ใกล้เคียงกับการบังคับใช้เป็นกฎหมายในเร็วๆนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะโครงสร้างแหล่งรายได้ ของตลาดโทรคมนาคมใหม่ต่างชาติเนี่ยเขาได้รายได้จากแหล่งไหนยังไงบ้างเราจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันแหล่งแรกเลยนะคะ เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความหากันพูดคุยกันสมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้มีแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook Messenger เราก็พิมพ์ข้อความนะแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนเราแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการส่งข้อความผ่าน ไลน์ WeChat WhatsApp Messenger iMessage หรือ Telegram เหล่านี้เนี่ยเราก็คุ้นชินอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะก็ทำให้ส่วนใหญ่เนี่ย ไลน์ เนี่ยนะเขาชิงรายได้ เอส เอ็ม เอส ไปจากผู้ให้บริการเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส True ดี แท็ก หรือ เอ็น ที ค่ะผู้เล่นต่างประเทศอย่างที่เล่าไป WeChat WhatsApp Facebook Messenger Telegram นะคะ เหล่านี้ก็เอาส่วนแบ่งรายได้ข้อความไปด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็ต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าผู้ให้บริการเครือข่ายในประเทศเนี่ยจะเอาชนะบริษัทต่างชาติที่มาส่วนมาแย่งส่วนแบ่งรายได้เหล่านี้เนี่ยได้ยังไง เพราะว่าคนที่เป็นต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายภาษี ไม่ต้องจ่ายค่าสัมปทาน ซึ่งมันล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนในการดำเนินธุรกิจที่ผู้ให้บริการเครือข่ายในประเทศต้องลงทุนเพื่อหนุนให้ธุรกิจ โอ ที ที เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะเอาไปดูรายได้ที่สองรายได้ที่สองของตลาดโทรคมนาคมใหม่นะคะ ที่เขามาเล่นก็คือการโทรศัพท์ แอปพลิเคชันสมัยใหม่เนี่ยก็คือคุณสามารถส่งได้ทั้งข้อความแล้วก็โทรหากันเห็นหน้าก็ได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย คนก็หันไปใช้บริการโทรฟรีนะนะผ่าน ไลน์ Call ค่ะ Google Hangout นะคะ Viber Skype WeChat หรือแม้กระทั่ง WhatsApp ค่ะกลุ่มนี้ก็มาแย่งส่วนแบ่งการตลาดในเรื่องของการโทรไปเช่นเดียวกันนะคะคนโทรไปก็ใช้อินเทอร์เน็ต โทรคุยกันต่อมาค่ะ อีกหนึ่งรูปแบบรายได้นะคะของกลุ่มต่างชาติที่เขานำไปก็คือมีการผลิตคอนเทนต์เดี๋ยวนี้เราก็เสพติดคอนเทนต์ในโลกออนไลน์กันเยอะนะคะเปิดมาตื่นตอนเช้าไหนเปิดดู YouTube กันหน่อยพักผ่อนสบายๆเปิดดู Netflix นะคะ Viu หรือ Disney Plus เหล่านี้ก็เป็นผู้ให้บริการคอนเทนต์ข้ามชาติที่ให้มามาให้บริการสำหรับคนไทยในปัจจุบันนะคะถ้าดูแล้วเนี่ย รายได้เหล่านี้เนี่ยนะคะค่ายมือถือคืออย่างที่บอกกันไปพอเราดูหนังเนี่ยมันต้องใช้การประมวลข้อมูลจำนวนมากผ่านช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต ถ้าเราจะดูได้ไม่ติดไม่ขัดผู้ให้บริการสัญญาณก็ต้องขยายเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มากขึ้นนั่นคือหน้าที่ของกลุ่มผู้ให้บริการเครือข่ายดั้งเดิมในบ้านเรานะคะลูกค้า จ่ายรายเดือนให้ใครให้กับเจ้าของคอนเทนต์ที่เป็นชาวต่างชาติอันนี้แหละค่ะเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์หลายคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าแล้วแบบนี้ผู้ประกอบการไทยจะอยู่ได้ยังไงถ้าหากว่ากลุ่ม โอ ที ที ต่างชาติเนี่ยเขามาให้บริการในแบบในรูปแบบนี้แล้วก็ดูดรายได้ออกไปขณะเดียวกันคนที่ลงทุนก็จะเป็นผู้ประกอบการในบ้านเราซึ่งจริงๆแล้วเม็ดเงินเนี่ยถ้าเข้ามาหมุนเวียนในบ้านเราเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบไปก่อให้เกิดการเคลื่อนของเศรษฐกิจหมุนเวียนไปนะคะอ่ะไปดูกันต่อค่ะ ทีนี้เนี่ยการให้บริการนะคะโทรคมนาคมใหม่มันก้าวไปถึงอินเทอร์เน็ตที่ผ่านดาวเทียมอย่าง Starlink Starlink เป็นของคุณอีลอน มัสก์ค่ะหลายคนบอกอืมใช่คนนี้เนี่ยมีข่าวอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะล่าสุดก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการไป take หุ้นต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ประมาณ สอง ปีที่แล้วค่ะทางด้านของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเปิดนะให้กับคนที่สนใจเนี่ยเข้าไปดูโครงการนี้คือการทดสอบการใช้งานอินเทอร์เน็ต Starlink ในระดับเบต้านะคะในสหรัฐแล้วก็บางประเทศใครสนใจจะไปดูเนี่ยเขาเปิดให้เข้าร่วมนะแต่ทั้งนี้ค่ะ นับจนถึงปัจจุบันถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตของ Starlink นะคะมีกว่า หนึ่งแสน คนทั่วโลกส่วนหนึ่งก็คือผู้ให้บริการประชาชนชาวยูเครนนะคะที่ได้รับผลกระทบโดยสามารถใช้บริการโดยที่เขาไม่คิดค่าใช้จ่าย Starlink เขาวางเป้าค่ะว่าจะยิงดาวเทียมสำหรับการให้บริการอินเทอร์เน็ตภายในปี สองพั พันยี่สิบสี่ จะเพิ่มเป็น สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดวง ระหว่างนี้เดินหน้าปล่อยดาวเทียมออกสู่วงโคจรอย่างต่อเนื่องในแต่ละเฟสนะคะ ภายใต้การปฏิบัติการภารกิจโดย SpaceX เป้าหมายสูงสุดของ Starlink คือการปล่อยดาวเทียมสู่วงโคจรให้ครบ สี่หมื่นสองพัน ดวงนะคะ ซึ่งวันนั้นการบริการก็จะครอบคลุมทั่วโลก สิ่งสำคัญตอนนี้ ในมุมของผู้บริโภคก็จะรู้สึกว่าโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เราติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายให้ใช้บริการ แต่ถ้าเราคำนึงถึงผู้ประกอบการในบ้านเรา ผู้ที่เล่นอยู่ในบ้านเรา แล้วก็เป็นคนที่ต้องลงทุนต่างๆ เพื่อให้ธุรกิจโทรคมนาคมเหล่านี้ หรือที่เรียกว่า New Telco Market เติบโตขึ้น คนกลุ่มนี้ลงทุนแต่ขณะเดียวกันรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นของอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาให้บริการ ดังนั้นสิ่งสำคัญเราก็ต้องคำนึงถึงเม็ดเงินที่จะมาหมุนเวียนเศรษฐกิจด้วยนะคะ ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าแล้วกลไกรัฐจะหนุนอุตสาหกรรมคมนาคมไทยนะคะคมนาคมใหม่แบบนี้เนี่ยได้ยังไงในบ้านเรา คงต้องหาแนวทางปกป้องผู้ประกอบการเดิมค่ะ เพราะว่าเขาลงทุนจำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันเม็ดเงินที่ได้กลับมาเนี่ยและเราหวังว่าเม็ดเงินเหล่านี้จะหมุนหมุนเวียนอยู่ในเศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ได้หมุนไป มันถูกส่งผ่องถ่ายไปต่างประเทศนะคะกำกับธุรกิจต่างชาติให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆที่ไหลเวียนเข้ามาซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆที่ไหลเวียนเข้ามาเนี่ยยิ่งเขาเป็นธุรกิจต่างชาติ บางที มันยากกับการควบคุม มันมีการโกหกหลอกลวงมากมายผ่านแอปพลิเคชันต่างชาติ คนไทยเสียเปรียบ คนไทยเสียโอกาส จะไปติดตามจับกลุ่ม อ๋อ อยู่ต่างประเทศทำอะไรไม่ได้ เจออย่างนี้กันก็เยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องดูซิว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง สร้างสนามแข่งขันให้เกิดความเท่าเทียมกัน การแข่งขันที่ดีควรจะเท่าเทียมกันค่ะ เรื่องของการจัดเก็บภาษีอย่างน้อยเราก็มี e-service ที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วนะคะ แต่ต้องดูซิว่าจะทำยังไงให้เกิดความเท่าเทียมกันสำหรับผู้ประกอบการไทยแล้วก็ต่างชาติด้วย และที่สำคัญ ควรจะสนับสนุนให้มีผู้เล่นรายใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้แหละค่ะก็จะทำให้ธุรกิจเหล่านี้เติบโตไปด้วยนะคะ ขณะเดียวกันเป็นการเติบโตแบบมั่นคง แล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนพัฒนาเศรษฐกิจในบ้านเราได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
นี่แหละครับคือโจทย์สำคัญที่ทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐนะครับจะต้องร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมด้วย